เถเร ปมาเทนะ ทวารัตเยนะ กตัง สัพพัง อัปปะราธัง ขมาตุโน ภันเต ตติยัมปิ เถเร ปมาเทนะ ทวารัตเยนะ กตัง สัพพัง อัปปะราธัง ขมาตุโน ภันเต ใดเข้าข่ายล่วงเกิน โปรดอโหสิกรรมเถิด ไม่ได้มีเจตนา สรภัญหนองบัวขออภัยล่วงหน้า พระคุณเจ้าจงเมตตา อย่าให้พวกข้าเป็นบาปพัง สวัสดีทุกท่านในงาน ที่ละทิ้งถิ่นฐานมาร่วมงานทำบุญ ทรัพย์ภายในติดตัวไว้เป็นทุน ให้กุศลค้ำจุนด้านจิตใจให้เบิกบาน สิ้นปีเก่า 31 ธันวาคม เราจะไปเหมาะสมลงตัวความชั่วดี แต่บางคนลงในรถดี สุดท้ายไปเมืองผีก่อนวัยไม่สมควร คือเดือนได้ถือกันมา 22 จารึกว่าต้องเอาบุญเข้ากรรม ถึงเดือนยี่เดือนสองเคยทำ บรรพบุรุษเคยนำพาเอาบุญคูณล้าน ตามตำนานที่เล่าขานนั้นมา คุณพระแม่โพสพเจ้าขาที่ได้มาประทานพร ช่วย ชีวิตให้พี่น้องราษฎร ได้อยู่ดีกินดีไม่ลำบากเรื่องข้าวกิน เป็นองค์อินเทพยดา ท่านทรงเป็นนางฟ้าเสด็จลงมาจากสวรรค์ ได้ลงมาให้ชาวโลกได้ทาน ข้าวที่เรากินกันนั้นเป็นข้าวทิพย์ดี จนถึงวันนี้ยังไม่ลืมพระคุณ การุณก่อบุญให้พวกเรา จึงจัดตามฮีตคองแต่เก่า ได้จัดข้าวเปลือกเอาไว้ทำบุญคูณลาน ตกเดือน 3 ฮีต 12 เคยมี ต้องเอาบุญข้าวจี่ประเพณีของพวกเรา 1 มกราวันขึ้นปีใหม่ เราไม่เป็นอะไรก็ถือว่าโชคดี ที่ผ่านมา
พอหรือยัง
ทำดี ถ้าไม่พอก็เต็มที่ทำต่ออย่าท้อใจ มาร่วมกันทำบุญสุนทาน ทั่วชุมชนสี่หมู่บ้านเป็นเจ้าภาพกราบวิงวอน ทำบุญคูณลานตามประเพณีไทย รักษาฮีตคองเอาไว้อย่าให้สูญหายไปจากเรา สวยงามวัดบูรพาของเรา มีพระสงฆ์องค์เจ้าปฏิบัติธรรมอยู่ทุกปี เมาข่าวใดปลื้มหัวใจทั้งอารมณ์ จัดงานได้เหมาะสมน่าชื่นชมในความดี ท่านประธานวัชราจารย์ ท่านทรงห่วงลูกหลานกลัวจะลืมทิ้งประเพณี เป็นหนึ่ ที่ให้ความสำคัญ คือพระครูประโชติพิพัฒนกิจนั้นไม่เคยลืมประเพณี ให้พี่น้องร่วมสามัคคี ร่วมงานบุญในวันนี้ ขอให้อยู่ดีทุกท่านเทอญ